สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้จะขอนำเสนอเบาๆสักรุ่นนะครับ เป็นเหรียญดีปีลึก แล้วก็เป็นเหรียญที่ น่าสะสมค้นหาน่าศึกษาไขว่คว้า ไว้เป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไปเล่ารายละเอียดกัน พร้อมข้อมูลภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย นะครับชื่อเสียงเรียงนามของผมเพื่อป้องกันมิจฉาชีพต่างๆชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อ Facebook นะครับชื่อเลขบัญชีนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นท่านกดเบอร์ member ไปแล้วเนี่ยมันจะดีดเป็น เป็นไลน์ขึ้นมาทักทายคุยกันได้ หากต้องการเพิ่มเติมข้อมูลให้ผมหรือ ออยากจะเช่าหาหรือท่านต้องการแบ่งปัน นะในกรณีใดกรณีหนึ่งนั้น เพื่อ ป้องกันมิจฉาชีพสอดแทรกปลอมแปลงนะครับท่านสามารถติดต่อได้ตลอดให้มันถูกคนนะก็เรียนไว้ทุกคลิปนะด้วยความห่วงใยกันนะครับเดี๋ยวมาชมภาพครับไปชมภาพครับ มาครับ มาชมภาพเหรียญสวยๆซะก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะไปรายละเอียดในการสังเกตสังกาภาพนั้นท่านดูภาพพลางๆไปก่อน ผมจะขออนุญาตเล่า ถึงเกร็ดความรู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับหรือผู้ที่เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ มีความคิดอยากจะสะสมเหรียญของหลวงปู่หลิว นะครับบังเอิญเหรียญนี้มีความเป็นพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่า เป็นเหรียญที่ท่านอาจารย์วิชิต ทองแพงหรืออาจารย์วิชิตห้อยนะครับท่านสร้างไว้พอผมเห็นข้อตัวนี้ผมก็นึกขึ้นได้นะครับคลิปก่อนผมไม่ได้ เอ่ยถึงคุณูปการของท่าน รุ่นแรกๆที่รุ่นแช่น้ำมนต์ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้ก็น่าจะแนวแนวเดียวกันถ้าข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับน่าจะมาประมาณประมาณนั้น นะครับเป็นเหรียญที่แช่น้ำมนต์มาเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เพื่อ เช่าหาสะสมกันก็ต้องทราบข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นซะก่อนเหรียญพุทธซ้อนนี้เนี่ย สร้างกันด้วย ห้าหกเนื้อนะถ้าจำไม่ผิดมีทองคำมีเงินมีนวะมีฝาบาท มีปีกเครื่องบินหรืออลูมิเนียมปีกเครื่องบินแล้วก็มีเนื้อทองแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับหากไม่ครบถ้วนหรือยังกล่าวไม่หมดเนี่ยขอขออภัยหรือเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเนี่ยจะขออนุญาตเอ่ยนามท่าน อาจารย์วิชิตทองแพงหรือ อาจารย์วิชิตห้อยนะครับ เพื่อให้ลูกหลานหรือว่า ให้ รุ่นหลังๆหรือท่านที่ยังไม่รู้จัก พระบารมีหรือบารมีของท่านจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมรู้จักกันนะครับเนื่องจากท่านได้สร้าง ไว้หลายเหรียญนะ เป็นฝ่ายฆราวาสคู่บุญบารมีของหลวงปู่นะครับสร้างไว้หลายเหรียญเช่นเหรียญของ พระสังฆจายทรงทรงสัตว์ จะเป็นเสือเป็นกระทิงเป็นปลาเป็นไก่เป็นนกอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ากล่าวไม่หมดต้องขออภัย ดังนั้น ส่วนใหญ่ ท่านอาจารย์วิชิตจะเป็นผู้ออกแบบและสร้างนะครับ หลวงปู่หลิวเป็นผู้ร่วมปลุกเสก นะครับ แล้วก็ มีพุทธคุณทางด้านเมตตาค้าขายแคล้วคลาดพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ดังนั้น ก็ขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์วิชิตเอาไว้ตรงนี้ นะนะเพื่อ ให้ ผู้ที่เข้ามาใหม่ได้ได้รู้จักได้สะสมนั้นส่วนหน้าตาท่านเป็นอย่างไรนั้นก็ไปดูต้นๆคลิปที่ผมมีภาพถ่ายของท่านวางอยู่ นะเป็นลักษณะเป็นปกโบชัวเล็กๆนะครับ ในฐานะที่ท่านได้ มีคุณูปการต่อเหรียญ เหรียญนี้ด้วยนะครับเพราะเห็นโค้ดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับดังนั้นเดี๋ยวมาเล่าต่อเลยครับว่าดังนั้นนี่คือเหรียญทองแดงแต่บางท่านก็บอกโค้ดนวะนะครับ ดังนั้นเพื่อเพื่ออะไร ให้เห็นความแตกต่างตรงนี้มันจะมีเนื้อเสี้ยนตรงนี้ครับแต่ผมมีนวะองค์ไม่มีเสี้ยนตรงนี้นะครับเสี้ยนตรงยันตัวนี้นะครับ เนี่ย จะมีเสี้ยนเห็นไหม เสี้ยนตรงยันเนี่ยฮะ เหลือบๆไปจะเห็นนะครับ เสี้ยนตรงยันเนี่ยนะครับ แล้วก็หูเหรียญนะครับหูเหรียญจะคล้ายๆกัน นะครับ หูเหรียญจะคล้ายๆกันนะ นี่จุดสังเกตในลักษณะประมาณนี้เนี่ยซึ่งซึ่งไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรสลับซับซ้อนจันจำรูปลักษณ์และอะไรต่างๆนะครับอันเหรียญนี้ก็อาจจะมีการทำปลอมนะแต่ผมยังไม่เห็นนะ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีเกือบทุกรุ่นนะครับ แล้วเหรียญนี้หลักพัน นะบวกบวกอย่างนี้เป็นต้นน่าจะมีขนาดเหรียญสามสี่ร้อยยังมีผมก็เคยไปเห็นมาแล้ว เดี๋ยวหลังจะทยอยลงให้ให้ได้มากที่สุดนะครับเหรียญของหลวงปู่หลิวนะครับหลายรุ่นหลายแบบที่มีอยู่ต่างวัดนะครับ นะ ดังนั้น เดี๋ยวขอบตัดไปดูช่วงท้ายนะฮะเนี่ยประมาณนี้ไปดูด้านหลังครับดูด้านหลัง หลังก็จะประมาณนี้นะครับหลังก็จะประมาณนี้ เนี่ยหลังก็จะประมาณนี้ นะหลังจะประมาณนี้ นะครับเหรียญทองแดงรมดำว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นเป็นสองโค้ดบางท่านก็บอกนะว่า นะคือจะตอบผิดที่ซึ่งควรจะอยู่อีกฝั่งเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับซึ่งควรจะอยู่อีกฝั่งเดี๋ยวหยิบให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหยิบเหรียญนะให้ดู เนี่ยครับ เหรียญที่บอกนวะนี่โค้ดจะอยู่ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งข้อตัวนะจะอยู่ตรงนี้นะอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนะเหมือนกันแต่ดำมาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นจึงจึงไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นนวะหรือไม่แต่ว่ามีความแตกต่างระหว่างเสี้ยนตรงนี้ที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับเสี้ยนตรงนี้แต่องค์นี้ไม่มีเสี้ยนตรงนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะเห็นไหมฮะ เสี้ยนตรงนั้นองค์นี้ไม่มี นะฮะแต่จะไปมีเนื้อแหลมมาจากข้างบน นะครับเนี่ยมีเนื้อแหลมตรงนี้มีเหมือนกัน นะครับนี่มีเหมือนกันนะ มีนะเดี๋ยวนะ ไม่เห็นเหรอครับมีไหม น่าจะมีนะ ถ้าไม่ผิดนะครับน่าจะมีแต่แต่ว่าอะไรจะบังอยู่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวดูชัดๆอีกที เห็นไหมครับ คือจะไม่มีเนาะไม่มีนะครับไอ้ตรงนี้มีเห็นไหมเนื้อปิ้นๆแหลมๆตรงนี้มีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เห็นไหมฮะมีนะครับ ย้อยลงมาตรงซุ้มนะครับแหลมคมลงมาเลยเป็นเส้นคมๆนั้นนั่นนวะนะครับนวะ ส่วนนวะเนี่ยผิวพรรณของนวะจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับมีสี อมทองออกเงินเงินแก่เงินอย่างที่เขาเรียกกันแก่เงินดังนั้นดังดังนั้นการผลิต หรือการ รีดแผ่นเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับหรือการ ทำผิว ซึ่งก็เป็นไปได้เกิดได้หลายกรณีนะครับดังนั้น เหตุที่ต้องเอามาให้ดูเนี่ยก็เพื่อให้ท่านเรียนรู้ว่าลักษณะของเหรียญเนี่ยมันมีหลายรูปแบบและพุทธซ้อนเนี่ยเป็นเป็นความงดงามมากคือ พระปางนั่งสมาธิคู่กับ ซ้อนอยู่กับ พระสังกัจจายนะครับเขาเรียกพุทธซ้อนชื่อรุ่นชื่อพุทธซ้อนนะดูดูหูตัดนะครับดูหูตัดดูขา ดูเล็บของพญาเต่านะครับดูหางแต่จะมีความไม่คล้ายกันอยู่นะครับแต่ส่วนตัวตัดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ว่าคล้ายกันนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือไม่เนี่ยผมไม่ยืนยันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลัง ครับท่านไปดูด้านหลังนะครับ จะมีความละไม้คล้ายกันเหมือนกันนะส่วนตัวตัดเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันในขอบตัดอีกทีว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือน แต่ผมสังเกตดูเบื้องต้นแล้วว่ามันมีความหนาก็กันแต่ตัวตัดคล้ายๆกันเดี๋ยวไปดูนะ เอามาครับท่านช่วยดูนะช่วยร่วมกันศึกษานะครับ ดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่า อาจจะเป็นตัวตัดเดียวกันแต่ อาจจะตัดห่างกันมาก และประกอบกับ คนละเนื้อด้วยยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าเหตุที่พอสันนิษฐานได้คนละเนื้อนี่ก็เนื่องจากว่า มีความหนาก็กันเหรียญดำจะหนากว่า เหรียญออกสีแดงๆนั้นเนี่ยจะมีความบางกว่า ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าถ้าหากตัวตัดเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะตัดช่วงห่างกันมากแล้วก็บังเอิญต่าง ต่างต่างระดับกันความหนาต่างกันนะครับ แต่ว่าความเป็นมะละก็ต่างกันนะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะผมสงสัยนะครับ คือฝั่งนี้ผมสงสัยอยู่นะครับผมสงสัยอยู่นะครับ ผมสงสัยอยู่มันมีมันมีความใกล้เคียงอยู่นั่นต้องหยักขาหรือหยักคอหรือหยัก ตรงคอเหรียญอะไรต่างๆใกล้กันมากนะครับมีความใกล้เคียงกันมาก แต่เอาละผมไม่ได้ใส่ใจว่าจะเกิดจากตัวตัดเดียวกันหรือไม่เหตุที่ต้องชี้แนะก็เพื่ออย่างน้อยที่สุดท่านได้จดจำว่าลักษณะตัวตัดของทองแดงก็ดีหรือนวะก็ดี มันมีความ เป็นไปในรูปแบบแบบนี้ลักษณะแบบนี้ถ้าท่านไปเจอลักษณะตัวตัดแบบนี้แล้วก็โค้ดแบบนี้หน้าตาเหรียญแบบนี้ลักษณะ ผิวพรรณเหรียญอย่างนี้นะอันนั้นท่านก็ดูได้เพราะว่า เหรียญเล่นหากันก็พันบวกๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับยังไม่แรงนะน่าเก็บสะสมน่าค้นหาน่าบูชานะครับ เรื่องพุทธคุณ โด่งดังไปทั่วสารทิศนะฮะทุกเหรียญของหลวงปู่หลิวนะครับและอาจารย์วิชิตนะครับ อันนี้ก็โค้ดเดียวกับรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับซึ่งซึ่งก่อนนั้นหน้านั้นเนี่ยไม่ได้อธิบายถึง ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับท่านอาจารย์วิชิตห้อยก็เลยขออนุญาตท่านมา มาอธิบายในคลิปนี้นะครับเพื่อ ให้นักสะสมรุ่นใหม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมและเรียนรู้นะครับถึงคุณประโยชน์คุณูปการของท่านด้วยนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านที่พวกเราเช่าใช้บูชา จัดหาแบ่งปันกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีอาจารย์วิชิตเข้ามาเกี่ยวข้องหลายรุ่นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไป ชมด้านหน้าอีกทีครับ ครับ ดังนั้น ตอนนี้คือโค้ดที่อยู่ตรงกลางนี่คือนวะแน่นอนนะครับเพื่อสำทับในท้ายคลิปนะครับ แล้วโค้ดที่ตรงนี้บางท่านก็บอกว่าเป็นนวะตอกผิดที่ นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงเนื่องจากว่ามันมีข้อพิสูจน์ ไอ้เนื้อเสี้ยนตรงนี้นะครับมีเสี้ยนตรงนี้มันมีความแตกต่างกับที่ที่เรียกว่านวะนะครับแต่ตัวตัดละไม้คล้ายกันหูเหรียญคล้ายกันนะครับแต่ตัวปั๊มเนี่ยคนละตัวแน่นะครับ เพราะว่ามันมีเสี้ยนกับไม่มีเสี้ยนอย่างนี้เป็นต้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เบาๆนะเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะเพื่อให้ท่านเวลาค้นหาหยิบจับหรือต้อง พบเจอจะต้องเช่าหาแล้วกว่าจะควักสตางค์จ่ายเขาได้ให้เจอเหรียญแท้แล้วเราจ่ายเงินแท้อย่างนี้ก็ถือว่าจบยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ให้ผมนิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเพื่อจะทำคลิป ใหม่ๆแบ่งปันสู่สายตาสาธารณชน นะให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เท่าที่เหรียญผมพอมีนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ